มาฟังย่าสอนหลานต่อเนาะครับ อ่า อันนี้เป็นบั้นผลของการทำบุญนะครับ <coughs> แต่นั้นย่ากล่าวต้านเตือนหมู่ฝูงหลาน ขอให้หลานยินดี ย่ายายสิพาสร้าง ย่าสิถางทางให้หลานเอ้ยให้จำจือ อย่าสะดือขัดข้อย่าสอน อันนี้หากเป็นของดีแท้ทั้งหลานเหลนลูกเฮาเอ๋ย ฝูงหมู่เจ้าพี่น้องประสงค์พ้อเพิงบุญให้เจ้าทำบุญสร้างศีลทานนำย่า ให้เจ้าใสสิ่งแก้วเมื่อหน้าสิหงเฮืองแท้แล้ว ค้อมว่าแล้วยายย่าทั้งหลานจึงได้พากันตกแต่งทานศีลสร้าง ทำบุญสร้างเททานตักบาตรหมายหยาดน้ำนำให้อยู่เย็น ขอให้เป็นขัวขวมสาครมุมฝัง ขอให้บังเกิดกรรม นิพพานพุ้นสวงเวรแน่ถอน อันนี้เป็นบุญแท้ของเฮาให้ตั้งต่อหลานเอ๋ย คันว่าบุญบ่ให้ เขาสิใช้แต่เฮา บุญมีได้เป็นนายใช้เพิ่น คันแม่นบุญบ่ให้เขาสิใช้แต่เฮา คอยแต่บุญมาค้ำบ่ทำการมันบ่แม่น คอยแต่บุญส่งให้ มันสิได้หอมใด คือจั่งเฮามีข้าวบ่เอากินมันบ่อิ่มเป็นแล้ว มีลาภคันบ่เอาเข้าคุ้ยทางท้องก็บ่เต็ม อันนี้ย่ากล่าวเว้าให้เจ้าห่ำในทวง ให้ค่อยตวงใจจิตห่ำคะนิ่งนำก้น อย่าสิพากันหม่นดงหลวงหิวตาด ลางเทื่อขาดตาดล้มหลังเจ้าสิเกือกดิน อย่าได้ปีนปบเข้าภูเขาหลายลัน ย้านแต่สัตว์สิ่งร้ายงูเงี้ยวสิตอดตาย อย่าได้พาโลหายหลงทางเข้าป่า อย่าได้ม่นแข้งหัว เหี่ยวไหม้สิแดกตา ให้ค่อยพากันเข้าทางหลวงเพิ่นแต่งหลานเอ๋ย เพิ่นหักตกแต่งไว้ให้เที่ยวดันดุงเดิน อย่าได้เสินเสินเว้าหัวสูงพ้นเพื่อน โทษเพิ่นมีท่อฟ้า อย่าเหลียวหน้าห่ำคะนิ่ง อันนี้คำประเสริฐแท้ ให้คิดเบิ่งความหลัง อย่าได้โงงงงเสียง นั่งโพนคุยเว้า อย่าได้เอาเขาพุ้นเป็นใจมันบ่แม่น จิตหากมีอยู่พี้ คอยป้องปิ่นปองให้เจ้าคิดต่อตั้ง ตั้งต่อตามคอง อย่าให้หลงทางหลวงแล่นลงไปห้วย อย่าได้ติดตามก้น ของคนท้องยืงมันสิตดใส่เจ้า ดังเว่อปึงเหม็น อย่าได้มัวเมาเล่นนำคนหินซาด มันสิอุบาทว์ฮ้อน เฮให้เมื่อลุนหลานเอ๋ย อันนี้ย่าสอนไว้ให้หลานจื่อเอาเน้อ อย่าได้เบิดเทอเล่อ มันสิล้าเมื่อยคอ อย่าได้โมโหร้าย ลืมคองของเก่า เห็นใหม่มักหน้า ลืมก้นบ่ดี คันได้กินกะปิแล้ว อย่าลืมคุณปลาแดก ลางเหื่อเฮาแตกบ้าน ยังสิได้ใส่กิน คันได้กินปลาแล้ว อย่าลืมปูปะปอย ลางเทื่อปลาขาดหม้อ ยังสิได้ป่นปู คนบูฮานพู้น เขากินข้าวกล่อง หลานได้กินข้าวจ้าว อย่าลืมปั้นข้าวเหนียว คันได้เที่ยวไปใต้เมืองไกลประเทศอื่น เจ้าอย่าลืมด่านด้าว เมืองบ้านเก่าเฮา คันเจ้าได้เป็นเจ้า อย่าลืมหมู่หมูหมา ห่าขโมยมาลัก สิเห่าหอนให้มันย้าน ลางเทื่อกวางฟานเต้น ตามดงสิได้ไหล บาดห่าได้ต่อนซี้น ยังสิโอ้อาวคุณดอกนา วันหนึ่งคันเจ้าไปพบพ้อพริกไทยเมือง พ้อ พ้อน้ำพริกเมืองไทย อย่าได้ไลลืมปะแจ่วบองทางบ้าน อันนี้ย่าหยอกเย้าให้เห็นเงื่อนซุยซาย ย่าขยายความคิดให้คะนิงนำก้น อย่าได้ตึงต่างเต้น เห็นตอเต้นใส่ให้ค่อยขุดค่อยไง้ สิเห็นหม้องบ่อนแปน ให้ค่อย ให้ค่อยอดค่อยแง้น ค่อยแล่นค่อยไป อย่าได้ถอยหลังหลบ ต่าวคืนคาคาน ให้ค่อยตักค่อยต้อน สิเห็นต่อนแกงปลา ให้ค่อยวิดค่อยสา อย่าเซาวางไว้ อันใดเป็นตาหย่ำ ให้ทำกินฟ้าวฟัง อย่าสินั่งเข้าเม้า มัวเว้าบ่ดี คันสิเอาะอ่อมจ้ำ อย่าสิใส่น้ำหลาย มันสิใสเจงเลง บ่เป็นตาจ้ำ คันแม่นปั้นข้าวจ้ำ คันแม่นปั้นแล้วจ้ำ อย่าฟ้าวจุ่มลงเลิก มันสิเสียคำกิน ขาดคาคำเขา เจ้าอย่าฟ้าวรีบร้อน ให้ค่อยกล่อมเอาเย็น ให้ค่อยบำเพ็ญเพียร สืบเป็นปางแค้น อย่าได้มีความค้าน การทำให้ตั้งตอ ย้านบ่มีหม้อนึ่ง ตาสิบึ้งใส่กัน ให้ค่อยคิดค่อยแก้ ค่อยแก่ค่อยดึง ให้ค่อยขุดค่อยขน ค่อยคนค่อยค้ำ ให้ค่อยทำการสร้าง อย่าวางใจ ให้ค่อยแล่น ให้ค่อยอดค่อยแง้น ยังสิได้ตอนคำ อันนี้ย่ากล่าวเว้า ให้เห็นบ่อนเบาหนัก ขอให้ปวงหลานเหลน จื่อจำคำไว้ อย่าได้ไลลืมถิ้ม คำสอนของย่า ยามเมื่อหลับตื่นแล้ว คะนิงรู้สู่ยามนั้นถอน